วิเคราะห์วันอังคารที่สามนะครับ ทองลงต่อนะครับ ทองลงต่อ เมื่อวานนะครับ อาจมีขึ้นลงบ้างนะครับ เมื่อวานไม่ค่อยมี volume นะฮะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของอเมริกาเนาะ ทีนี้วันนี้ก็ตามตามเทรนต่อ ก็คือ หนึ่งชั่วโมงยังลงนะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ ก็สี่ชั่วโมงตอนนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับ ทีนี้แนวรับถัดไปก็คือจะมีตรงนี้นะ ต้องผ่าน แปดสิบห้า ก่อน ก่อน แปดสิบห้า ก็คือโลก่อนหน้านะโลก่อนหน้าก็คือ เก้าสิบสาม ประมาณนี้ หรือประมาณนี้แล้วนะครับ เก้าสิบ นะครับ ให้เราตี trend line อย่างนี้นะฮะ ดูแนวแนวรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือน่าจะลงแล้วนะครับ วันนี้ ลงถึงไหนตีแนวรับตรง trend line ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแนวรับก็คือ สามสี่ อันนะครับ ตรง แปดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เด้งขึ้นมาก็ต้องทำทำ high ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงยังคงเป็นขาลงนะครับ ยังคงเน้นเน้นเด้ง sell นะครับ